สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
สนับสนุนโดย Garmin โอ้ตีมา13หลุมแล้ว
รู้สึกไงไหมคืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยพี่ไม่เคยรู้สึกเลย
ครับ
พอมันไม่ฟิตเนี่ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเหนื่อย
เราต้องดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วในระหว่างที่ออกรอบเนี่ยแต่ว่าโอ้เฮ้ย
ถูกต้อง
สวัสดีครับ
ไม่พูดค่ะ
อ๋อนี่ไงโหมีเครื่องดื่มชูกำลังต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังนิดนึงโอเอ็ม
นี่ไงมีกิจกรรม ถูกต้อง สำหรับเขาเรียกว่าเหมือนเติมพลัง
ใช่ก็มี
5 หลุมสุดท้าย
เกลือแร่5หลุมสุดท้ายเราเดินไปที่ท่านดีออฟดีกว่า อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโปรต๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรเกิดขึ้นครับโปรต๊อปนี่ผม
วันนี้เรามีกิจกรรมจาก Red Bull ฮะ
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
แข่งตี 5 หลุมสุดท้าย
5 หลุมสุดท้าย
ทำไม 5 หลุมสุดท้าย
มันมีการวิจัยออกมาว่าตีจบหลุม 14 เนี่ยคนเรามันจะเหนื่อยที่สุด
ครับผม ถูกต้อง
จะมีการผิดพลาดมากที่สุด
ถึงว่าเมื่อกี้เริ่มเหนื่อยละ
ก็เมื่อกี้ถึงบอกไงว่าคืออย่างนี้ถ้าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะร่างกายมันจะฟิต
อ่า
แต่พอสักพักนึงเนี่ยสำหรับ weekend golfer
ต้อง
นานๆออกรอบทีนะเขาจะรู้สึกเหนื่อย
ครับ
ก็เลยมีเครื่องดื่มมาเหมือนแบบว่า
เลย
reboot ตัวเอง
ถูกต้องคือเราพอเราดื่มเครื่องดื่มแล้วลองดูว่าคือเขาบอกว่าปกติพอหมดแรงปุ๊บเราก็จะตีสกอร์แย่ลงถูกไหมแต่พอมีเครื่องดื่มแล้วลองดูว่าสกอร์เราจะเป็นยังไงเราก็แข่งกัน5หลุมสุดท้ายถูกไหม
ครับผม ถูกต้อง
ใช่ครับ
เพื่อ
รอบชิงชนะเลิศเนี่ยที่ริเวอร์เดล
คือชนะเลิศแต่ละสนามเอากี่คน
แต่ละสนามสนามละหนึ่งคน
ครับโอ้โหเอาแค่1
อ๋อไ
ชิงกันที่
คน
ปที่ริเวอร์เดล
ริเวอร์เดล
ริเวอร์เดลแล้วเพื่อเอาคน1คน
เพราะ
ไปตีที่ภูเก็ตยกก๊วน
ยกกวนไปตีที่ภูเก็ต
อ๋อโอ้โหเพราะฉะนั้น เราจะไปแบบคือจะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้ทุกสนามเวลาไปตีกอล์ฟออกรอบก็จะเจอแบบกิจกรรมแบบนี้ของ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
Red Bull ถูกไหมฮะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ติดตามได้เลยครับ
โอ้โหโอเคเฮ้ย5หลุมท้ายเราอยากไปภูเก็ตไปภูเก็ตที่ไหนฮะ
ภูเก็ตน่าจะ Red Mountain
Red Mountain โอ้โหที่สนามดีด้วย
ใช่ Red Mountain Red Mountain
จัดไป
จัดไป โชคดีครับ
แล้วเดี๋ยวลองถามคนหลังเลยนะว่าเขาเป็นไงบ้างนะ
โอ้โห
คุณตีก่อน
ผมรู้สึกเลยอะ ว่ามันโอเคเลยอะ
ลองถามคนต่อไปด้วย
เอาต่อไป
ต่อไปไม้ห้าคุณถืออยู่
ไม้ห้านี่ก็เป็นไง
ไม้ห้านี่ก็เป็น G Series ตัวใหม่เหมือนกันครับ
ครับผม
รอบ
ก็คือ
ครับ
17.5 การก็เป็น
ไล่ไป ไดมาน่า
85 Diamana ซ้ำ
อาดีล่าเอ้ยไดมาน่านะ
85X
Diamana ครับตัว
ไดมาน่าทำ
ไดมาน่าทำ
นี้เนี่ยตัวนี้จะ trim เยอะหน่อย 2 นิ้ว
ซิม2นิ้วให้มันหนึบ
เพราะว่าผมต้องการความแข็งใช่
ครับ
ความตรงมาก
ความตรงมากต้องการความตรง
ไม้ห้านี่ใช้ tee off เหมือนกันไหมพี่
tee off เหมือนกันครับ
ระยะเป็นไงพี่ระยะ
น่าจะ 27ได้ไหม
ถ้า tee off เนี่ยน่าใช่ใช่ครับ ได้
ใช่ไหม
ครับ เพราะว่าหลุมสองผมก็ใช้ไม้ห้า
27
tee off สองทีใช่ครับใช่ครับสองที
หลุม 2,500นะ Red Mountain
ปัญหาหลุม2,500เขาตีอ่ะเขาตีไม่5 tee off แล้วเขาขึ้นเหล็ก3
ใช่ครับมันมีวันหนึ่งที่ขึ้นเลข3
ใช่ครับ เมื่อวานผมคุยมาหมดแล้ว โอ้ my god
มันตามลมนิดๆมันตามลมนิดๆครับ
นี่ฮะเบรกกล้ามให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งฮะ
ไม่คืออย่างนี้
จะชกมวยเปล่า
คือตอนผมมาเป็นโปรใหม่ๆเขาเป็นโปรก่อนผมแป๊บหนึ่ง
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บไปเล่นกันเขาแล้วมันเป็นผมไม่แข่งสนามสระบุรีมั้ง
อืม
แล้วผมก็ยืนเฮ้ยเก๋สนามนี้ไม่เคยตีว่ะตีตามคือพูดอย่างตีตามกูเลยคือเอาโปรด้วยกันตีตามกูเลยก็ตีตามมันตีไฮบริดเราตีไม่หนึ่ง
อืม เออ อ่ะ เท่ากัน
ตีเท่ากัน
ตีทำไง
ตีตามไง
คือตีไกลมากคนนี้นี่มีไกลมากในประเทศไทยนะบอกเลย
ไกลมาก แล้วเวลาเขาจะตัดนะเขาจะบอกเขาจะน่ารักแต่จริงๆมันผิดกฎมันไม่ได้หรอกแล้วแบบไอ้อย่าตามกูมันต้องไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ข้ามมึงไม่ถึง
เอาไปทางนี้ มึงไม่ถึงหรอก มึงไม่ถึง
ใช่ถูกไม่มันคนเดียวที่ถึงคือแบบไกลมาก
เออ ครับ ไกลมากอันนี้คือไม้5ก็คือไล่มา 10.5 driver
ถูกต้อง
ใช่ครับ
14.5 แล้วก็
ใช่ครับ 7.5
17.5 ไม่ใช่ไฮบริดเนอะ
ก็
อันนี้เนี่ยครับ นี่คือไฮไลท์เลย
ไฮไลท์ว่ามา
ตัวนี้มันเขียน3นะฮะแต่ความจริงมันเป็นเหล็ก2
อ๋อเหรอ
ใช่ความจริงมันเป็นเหล็ก
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือตัวใหม่ป่ะ
2 มันเป็นตัวใหม่เป็น crossover ครับ ผมกะจะเอาไว้ตัวเนี้ย กะจะไว้ใช้สนามที่แคบมาก
ครับ
อย่างญี่ปุ่นใช่ไว้เสิร์ฟ
อ๋อไว้เสิร์ฟ โหแสดงว่าคุณต้องได้ระยะมากนะ
ตัวนี้น่าจะ2 carry 25ได้เลยครับ
carry 25
ไม่เหล็ก
เหล็ก3 คือเหล็ก3กับเหล็ก4เหมือนกัน
อันนี้คือเหล็ก2
อ๋อคือเหล็ก2
loft 18 แต่เขาพิมพ์มาเป็นเหล็ก3
ครับ ครับ
อันนี้คือเหล็ก3 แต่เขาเขียนมาเป็นเหล็ก4 บางทีผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่า
แล้วอันเนี้ย ครับ ครับผม
ว่าทำไมเขาถึงไม่
แล้วเวลาบอกพี่เปาบอกว่าอะไร
เอาเหล็ก4ที่มี cover พี่
อ๋
เหล็ก4 ที่มีเขา
อเดี๋ยวว่า
เขาจะมี cover ให้ครับ
คือเขามีเหล็ก
อ๋อเขามีเหล็ก
เฮ้ยนี่เกินป่ะ
ใช่ อันนี้เกินครับ
ไม่เกิน
อันนี้เกิน 10 เลือกใช้
แต่ต้องเลือก ครับ เลือกใช้ครับเลือกใช้
อันนี้คือเหล็ก4เอาเหล็ก4กับเหล็ก3ก็ใส่ก้านเป็นไดมาน่าทับเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ดู feel ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ 100 100 105x ครับ
105x นะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยดู feel ดีมากเลยอ่ะดูตีง่ายอ่ะ
ดูตีง่ายครับตีโด่งง่ายมากเลยครับ
ดูตีง่ายน่าจะได้ระยะ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ driving iron
ใช่
คือมันเป็นเหล็กอ้วน
ถูกต้อง
ใช่เป็นเหล็กอ้วน
ถูกต้องเหล็กอ้วน
มันก็จะชดเชยความผิดพลาดไปหน่อย
ชดเชยแล้วก็เขาบอกข้อดีของมันเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เพื่อมันโด่งง่ายเหมือนไฮบริดแต่ control ง่ายเหมือนเหล็ก
ครับ แล้วก็นี่เอกลักษณ์ของปิงเขาจะมีนี่
มีคอตรงนี้
มีคอให้ไว้ดัด
เพื่อให้ดัดได้ใช่
ไว้ดัดได้
ได้ง่ายนะครับ
ไว้ให้ตัวนิดนึง
นี่คืออุปกรณ์ยาวไปหมดแล้วชุด
เดี๋ยวผมขอนิดนึงได้ไหม
มีอะไรอีกว่ามา
คือโปเกเนี่ยเขาเป็นคนไดมาน่าทำ
ครับ
ครับ
คุณไหนคุณลองพูดหน่อยว่าไดมาน่าทำดียังไงบ้าง
ไดมาน่าทำ
โอ้มันดียังไงนะครับผมชอบที่ว่าอย่างแรกเลยคือ torque มันน้อย
torque มันน้อย
ผมชอบก้านที่มันบิดตัวน้อยเวลาโดนลูก
ครับ
แล้วก็มันให้ความรู้สึกที่แบบคล้ายเหล็กมากเลยแต่มันไม่แข็งเหมือนเหล็กไม่กระด้างเหมือนเหล็ก
ไม่กระด้างเหมือนเหล็กโอเค
ใช่ครับ
อันนี้คือของ Mitsubishi Rayon คือ
ใช่
ใช่ครับใช่
ของอุดมพาณิชย์อาไก่
อาไก่ต้องขอขอบคุณอาไก่
ครับอาไก่
ต้องขอขอบคุณ
จริงๆครับ
support เต็มที่หมดเลย
นะไก่ เต็มที่
ครับก็
นะครับ
หมดเลยครับ
ขอขอบคุณอาไก่ครับก็ส่งมาตามผมฮะ
ขอบคุณนะไก่ครับ ครับผมครับ
ครับไม่มีปัญหา
ส่งมาครับโปรอิดโปรยังไม่ได้ลองนะฮะ <laughs> รอก่อนครับก็ว่าไปอ่ะชุดเหล็กบ้าง
ยังไม่ได้ลองเลยแต่มาหน้าทำโปเกลองก่อนแล้วฮะ แต่
ชุดเหล็กครับก็มาถึง
เป็นอะไรฮะ
นี่รุ่น555เหรอ
S555 ครับ
ครับ
55พอครับพอที่ทำไมพอที่ทำไมครับเยอะเกินไปแล้วครับ
S55 นะ
S55 ครับผม
เป็นคนตลกนะโปเกนะฮะ
เมื่อก่อนอยู่คาเฟ่ตรงนี้ ใช่มา
เฮ้ย
ใช้มาได้ปีหนึ่งแล้วฮะ
ใช้มาปีหนึ่ง
ใช่ฮะ
ปีหนึ่ง
แต่ก้านนี่คุณโอเคเหรอ
โอเคมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัว
NS Pro
NS Pro 125 Modus
โมดั
Modus 125
ส 125
X X
125X
ใช่ครับ
คือถ้า NS Pro ส่วนมากนักกอล์ฟส่วนมากเขาจะรู้สึกว่ามันเบา
แต่นี่ตัวใหม่ถูกไหม
ตัวใหม่ครับ
แต่ปัญหาคือ speed อย่างเขาเนี่ยถ้าตีได้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะเกมกอล์ฟง่ายขึ้นเยอะ
ใช่
มันกลับไม่เบานะครับ
สนุกเลย ไม่เบาใช่ไหม
ทำให้เบา
มันกลับค่อนข้างแบบค่อนข้างหนัก
125 นะ
125 แล้วก็ค่อนข้างแบบ บอลจะโด่งเหล็กยาวนี่บอลจะโด่งผมค่อนข้างชอบ
ครับ
ครับ
มากเลยครับ
อันนี้เป็น prototype
ใช่ครับตัวนี้เป็น prototype ครับผม
แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมได้ดูผ่านทาง PGA Tour ก็มีพวก
ครับ
Stenson มีกาเซียหัน
ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
มาใช้
ถูก
เนอะเดี๋ยวเราไปดู character ของก้านนี้ในอนาคตว่าเป็นยังไง
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าอาไก่ตอนนี้เ
เขาจะนำเข้า
ใช่
ขามาแล้วเรียบร้อย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ครับ
เขามาแล้ว
มีใช้ตั้งแต่เหล็กอะไรบ้างพี่ชุดเหล็ก
เหล็กสี่เหล็กสี่ถึง
4 ถึง
สี่ถึง pitching ครับ
pitching
4 ถึง pitching
สี่มีสองเหล็กครับ
ครับผม
อ๋อ4มี2เหล็กก็คือที่บอกว่าเป็น3
ใช่ครับ
แล้วไงแล้วถ้าคุณจะเป็นแล้วคุณเอานี้ออกแล้วเอาเหล็กสี่ออกหรือไง
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ครับตัวนี้คือเหล็กสาม
อ๋อก็คือเหล็กสี่กับเหล็กสี่อยู่ด้วยกัน
ใช่เหล็กสี่กับสี่อยู่ด้วยกัน
อาจจะเอาเหล็กสองออกเหล็ก
แล้วถ้าจะเอา
เอาเหล็กสองออกหรือว่าเหล็กสองเนี่ยไอตัวที่จะออกคือไม้ห้ากับเหล็กสอง
สองเหล็กสามออก อ๋อโอเค
ไม้ห้ากับเหล็กสอง
ว่าเราไปเลือกสนาม
ใช่ว่าเราไปเลือกสนาม
โอเคก็คือใช้เหล็ก4ถึง wedge นี่ปิง
ใช่
wedge มันจะเป็นตัวมันจะไม่ pitching มันเขียน W นะ
ใช่ครับ
มันเขียน W อย่างนี้
ถูกต้อง
มันจะเป็นเวจ
คุณลองถามไหมว่าเหล็กสี่ธรรมดาเนี่ย
แล้ว ตีเท่าไหร่
ถูกต้อง น่าจะ240
ไม่ถึงครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่ถึงหรอ
เดี๋ยวประมาณที่ 200 230
230
230 225 ประมาณเนี้ยครับ
เหล็กสี่นะ
เหล็ก4 230
ระยะแม่นเลยระยะแม่นประมาณ 225 control ได้เลย
ใช่ 225 225 แต่ส่วนมากผมจะเล่นแค่225
โอ้คือเป็น ครับ
ถ้าใช่ครับ225
225พอ
ไกลมาก
พอ
สุดยอดสุดยอด
แล้ว wedge นี่เล่นระบบไงพี่
5 58ถึง52ครับ
ทำไมเล่น58 52
ผมมีความรู้ส ึกว่าสำหรับผมเนี่ยไอตัว เรื่องช็อตและกา
การ ให้น้ำหนัก
รให้น้ำหนักเนี่ย
อืม
ผมค่อนข้างทำได้ดี
อืมถูกต้อง
ครับ
ผมมาให้ความสำคัญกับการเสิร์ฟเข้าแฟร์เวย์มากกว่า
อืม
ครับ
กับลูกยาวมากกว่า
อืม
ไหนหลุม10ใช้ไหนชิป
หลุม10อะครับ
นี่ 58
นี่อันนี้เลย
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ครับตัวนี้
58 58 58
ครับ
58ครับตัวนี้ครับ
ถ้าคุณใช้นี้ชิปมันคงไม่ข้ามทรายโอเค
มันคงไม่ข้ามใจครับมันคงพุ่งทะลุไปฮะ
ตัวนี้ครับ 58ครับตัวนี้แหละครับ
เออ
58นะครับแล้วก็นี่มันคืออะไรอ่ะนี่ไกลมันคืออะไรเป็นรุ่นใหม่เหรอหรืออะไร
ใช่ครับ เป็นรุ่นใหม่ครับเป็นรุ่นใหม่ครับปลายกลายครับรุ่นใหม่ครับ
เออคือเขาเป็นคนแปลกนะคืออย่างนี้นักกอล์ฟที่ตีไกลเนี่ยส่วนมากจะหาอาวุธสั้นๆมา
นะ
เออ
เยอะขึ้นเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าผมเป็นเขานะความรู้สึกผมนะ
ตีไกลขนาดนี้
ผมจะมีเวทสักสี่ตัว
เวท4 ตัวถูกไหม
คือแบบว่าเพื่อเอาไปพัฒนาลูกสั้นแต่คืออย่างนี้เขามีความสามารถพิเศษเยอะมาก
นี่เขา ครับ เออ
เขาสามารถให้น้ำหนักแบบ50หลา20หลา25หลา
ใช่ครับ
ผมว่าเขาให้ตอนนี้เขาน่าจะเป็นหลักหนึ่งหลาได้
ตอนนี้คือซ้อมมาเพราะว่ามันสามารถเล่นแกประหว่าง 50 หลาได้เลย ต่อเหล็กหนึ่ง
ได้เลย ต่อเหล็กหนึ่ง
จากเหล็ก9ตี160แต่ก็ตี110 ได้
โอ
มันเลยทำให้ผ้มอ่ะเล่นง่าย
โหนี่คุณเหนือมากนะ
ก็คือมันต้องซ้อมมันต้องใช้เวลาซ้อมเยอะมากนะครับ
เฮ้ย น่าไปซ้อมเนอะเพราะบางทีคุณไปเจอช็อตต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาซ้อมเยอะมากครับ
ใช่มันต้องช็อตพิเศษ
ซ้อม ช็อตสมมติช็อตพิเศษเข้าต้นไม้ตีติดต้นไม้
ใช่
ถูกต้อง
ต้องตีเหล็ก9ให้ได้ flight ประมาณเนี้ยไป 110เนี่ยเขา
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ทำได้
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือผมเคยบอกผมว่าเหล็กหนึ่งเนี่ยสามารถตีได้3เบอร์
อ่า
ใช่ครับ
คือเพราะว่าเหล็กมันจะขี่กัน
ใช่
สมมุติว่าโปรอิดตีเหล็ก7 170แล้วโปรอิดตีได้160
ครับ
150 มันก็จะไปคาบเกี่ยวกับเหล็ก8เหล็ก
อืม อ่า
9แล้ว flight ball คุณจะหลากหลายแต่นี่เดี๋ยว
อ่า นี่ 110 เลยนะร้อยเหล็ก9
ปัญหาคือ คุณเหนือกว่า5ระยะเลยนะ5 distance เลยนะสุดยอด
ครับ
สุดยอด
สุดยอดมาก
แล้ว S S ที่เป็นอะไรพี่
S
S S T S เป็นอะไรพี่
มันคือจะเหมือนเรื่องเบามันจะน้อยลง
เบา
เรื่องของเบา
น่าจะเบา
อ๋อมันเป็นเรื่องของเบา
เรื่องของเบาใช่เป็นเรื่องของเบาครับ
อันนี้ S S นั้น T S นะขอโชว์หน่อย
อันนี้จะเบาบางบางลงบางลงกว่าเดิม
อันนี้บางลง
ใช่
อันนี้คือเรื่องของ
อืม
wedge
ใช่
อืม
โอเค ไอหลุม18ช็อต3ตีเหล็กอะไรพี่
52ครับ
52
เฮ้ยนั่นนี่ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
120
128
128ตี 52
120 กว่า
ใช่ครับ
ก็คือ wedge 2อันนี้แหละโหตีแม่นมาก
ใช่ครับ
แม่นมาก
ทำให้เขาได้เบอร์ดี้ได้เบอร์ดี้กับอีเกิลนะหลุม10กับหลุม18นะ
คือเขาเปรียบเสมือนอย่างนี้บางคนเนี่ยตีไกลเนี่ยลูกสั้นไม่ค่อยดีแต่เขาเหมือนจอห์นเดลี่
อ่า
คืออันนี้
เขาเป็นนัก Golf ตีไกลและใช้ feel ด้วย
ใช่แล้วก็พวกลูกสั้นเนี่ยเขาสามารถแบบให้น้ำหนักได้เนี่ยโอ้ผมบอกเลยไปไกลสบาย
ครับ
แล้วญี่ปุ่นนี่คุณวางแผนยังไงบ้างถุงถึงหมดแล้ว
ก็ญี่ปุ่นก็วางแผนคือปีนี้ก็อยากจะ keep card ก่อน
คลิปการ
ครับ
ใช่ keep card ที่ญี่ปุ่นให้ได้ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะชนะสักแมตช์หนึ่ง
ญี่ปุ่นเหรอ นะ
ครับ
โอ้เอ้ยผมเอาใจช่วย
มีโอกาสทุกคนเอาใจช่วยเพราะว่าตอนนี้นี่ทุกเป็นที่รู้จักอย่างชัดเจน
ครับผม
โอ้โหชัดเจนมากและดังเลยผมบอกเลยแล้วก็แคดดี้เนี่ยเขาก็มีเขาเรียกประสบการณ์เยอะ
แล้ว ดัง
ใช่ครับ
ใช่
คือเรื่องของการวางแผนเนี่ยผมบอกเลยนี่เจ้าแห่งการวางแผน
โปร ช่วยได้เยอะมากเลยครับ
ถูกต้อง
ถูกอันนี้เจ้าแห่งการ
ใช่ครับ
โปเปาพรสกลทิพย์สนิท
วางแผนโปเปา เดี๋ยวเราจะเชิญเขามาเปิดถุงเลย
ใช่ครับ
เกี่ยวไหม
เพราะจริงๆถุง Golf เขานะเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ถุง Golf โปเก๋
ใช่ครับเขาเป็นหน้าที่แบ่ง
เขามีหน้าที่แบกโปเก๋ไม่มีหน้าที่แบกเลย
ถูกต้อง มีลูก Golf ใช้อะไรที่
ใช้ Pro V1X ครับ
โบยวันเอ็กตัวใหม่นะ
คุณใช้รุ่นอะไรเป็นพิเศษอะไรไหม
ไม่มีพิเศษอะไรครับเป็น Pro V1X ปกติครับ
พกอะไรมั่งปกติไปแข่งพกอะไรมั่งถุงหนักไหม
โอ้ตอนนี้เอาออกหมดแล้วครับ
อ๋อออกหมดละ
พอกลับถึงบ้านก็เก็บนี่ครับ Pro V1X นี่คือ mark อย่างนี้ฮะ
มาร์คอย่างนี้ ตั้งลาย
ตั้งลายใช่ครับตั้งลาย
ตั้งลายไหม แล้วเดี๋ยวดิ
อ้าวตั้งลายแล้ว
ไม่เพราะว่า
ถ้าพูดแบบเดี๋ยว ขอพูดหยาบๆทีนึง มองลูกยังตั้งลายลำป้า
ฟังก่อนขอที่ทำไมครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ฟังนะครับ
โอเคโอเคโอเคได้
เทคนิคนะครับคือสมมติหลุมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราตั้งลายอย่างนี
เราตั้งลายปุ๊บ้ โอเค
ครับเราเข้ามา set up ตั้งหน้าพัตเตอร์ให้ตรงใช่ไหม
ถูกต้อง
พอตรงเสร็จแล้ว set up ให้ร่างกายให้นิ่งปุ๊บ ทุกอย่างนิ่งปุ๊บมอง พัต
พัดเลย
เพราะเราจะได้รู้ว่าหน้าไม้เราตรงแล้ว
อ๋อคือเราต้อง commit กับหน้าไม้ไว้แหละ
commit กับหน้าไม้ไว้ก่อนครับ
ก็คืออย่างนี้คือตั้งลาย
สุดยอดสุดยอด
ใช่
แต่ไม่มองลูก
ตั้งลายจะไม่มองลูก
ใช่ครับ
ตั้งลายแต่ไม่มองลูกเพราะเขาใช้ตอนเล็ง
ใช้ตอนเล
ได้
ใช้ตอนเล็งใช้ตอนเล็ง
งถูกครับใช้ตอนเลงใช้ตอนเลงครับ
แล้วก็ mark ลูกก็จะมีจุดอย่างนี้แหละใช้แค่จุดอย่าง
ใช่ครับ
ใช่
นี้นะครับไม่มีตัวเลขอะไรเลยทั้งนั้น
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ
ชอบเบอร์ไหนชอบเลขเบอร์ไหนมีเลขนำโชคไหม
ไม่มี
ไม่มีเลขนำโชคครับก็จะตีวันแรกเบอร์หนึ่งใช่เรียงตามไป
หรือว่าวันแรกคุณใช้เบอร์หนึ่งถูกต้อง
อันนี้วันสุดท้ายดิ
เรียงกัน
อันนี้วันสุดท้ายครับ
ลูกนี้ putt birdie ลงป่ะลูกนี้ป่ะไม่ใช่
ลูกนั้นให้เขาแล้วครับ
อ๋อให้เขาไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปตามคืนให้เอาไหม
โยนให้หมด
ไม่ <laughs> เป็นไร
โยนให้หมดเลย
โยนให้หมดเลย
โยนให้หมดเลยหมวกเขายังไถผมไปเลย
จริงเหรอ
จริงครับ
นี่แจกอะไรแจกได้แจกหมดใช่เพราะตอนนั้นจะไปขอสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์ไม่ได้เพราะว่าหมวกเขาไม่มี
ใช่
อ๋อหมวกไม่มี
เขาแจกไปละ
ต้อง ไปเอาหมวกในล็อกเกอร์ครับ
นี่เสื้อนี่คือเสื้อตัวเดิมที่เขาใส่วันสุดท้ายนะ
ลองดมไหมฮะ
จริงเหรอ
ยังมีกลิ่นเลยฮะ
โอ้
ไม่ใช่ครับมีหลายตัวครับ
หลายตัว
มีหลายตัว
ใช่ครับมี
หลายตัวนี่ส
มีหลายตัว
หลายตัว
ปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ใช่ครับนี่
เขาก็มีบุญรอดนะขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ
ใช่ครับผม
สปอนเซอร์รายการเราเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูก
ใช่ครับ
แล้วก็ปิง
ต้องมีปิง
เป็นครับ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย
มีอะไรอีกญี่ปุ่น
นี่ครับร้านอาหารครับดารุม่าครับแล้วก็
นี่คือที่ญี่ปุ่นเลยปะ
ก็เดี๋ยว
ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เขามีสาขาที่เมืองไทยครับ
เขาเป็นพวกอะไรปิ้งย่าง
ไม่ใช่ครับเป็นของทอดครับของทอด
หรือว่า
ของทอด
ของทอด
ใช่ครับ
คือพวกแบบคาสึด้
สไตล์โอซาก้าครับโอซาก้า
โอซาก้า
ง
ใช่ครับ
พวกข้าวหน้าหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยหรอ
โอ้อร่อยมากต้องไปลอง
ก็คือไงไปกินบ่อยเขาเลยให้มา
ไม่ใช่ครับ
<laughs> รู้จักกัน
รู้จักกัน
รู้จักกันสนิทกันใช่ป่ะ
ครับเขายินดีที่จะ support
ใช่ครับ
แต่ว่าไปใครว่างก็ไป support เขาหน่อย
แล้วมีอะไร TJB
พี่เจบีครับ
กรุ๊ปคืออะไรอ่ะ
มันคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว
ไม่เป็นไรนี่คือสปอนเซอร์
โอเค
support ทั้งหมดเดี๋ยวปีนี้แน่นอนว่าโอ้โหมีเพิ่มขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
ถูกต้อง
เนอะ
แล้วตอนนี้เราก็ลุ้นอยู่นะเพราะว่าแมตช์ Japan Tour เนี่ยเราอาจจะได้สิทธิ์ถ่ายทอด
ถูกต้อง
ตอนนี้เรากำลังดีลกันอยู่
แผนการเป็นไงพี่เดินทางอะไรเมื่อไหร่ยังไง
โอ้ น่าจะวันที่25หรือว่าที่26เดือนนี้ครับ
ครับมีนาคม
ไปยาวไหม
มีนาคมไปยาวครับ4 เดือนครับ
ไปทีเดียว4 เดือนเลยเห
เดียวเลย
4
รอ
เหรอ
เดือนเลยครับ
แล้วคุณมี
พี่เปาผมไม่เจอ
นี่ยัง คุณมีแบบว่าบ้านเบิร์นอะไรพักเพิก
มีครับพอดีทางสปอนเซอร์เขา
สปอนเซอร์จัดการให้
เช่า อพาร์ตเมนต์แล้วก็ซื้อรถไปให้
ครับ
คือรถให้เลยเรียบร้อยคือจัดการเรียบร้อยแล้วก็เอาพี่เปาแบกไปเลย4 เดือน
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับซื้อจักรยานให้คันหนึ่งครับ
โอ้โหผมก็ไม่เจอพี่เปาอะดิ
โอ้โห
ไม่ได้เจอแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้ใครไปออสตานะครับตรงเข้าไปตรงกลางนะฮะก็จะไม่เจอ
ด้านขวาฮะไม่เจอพี่เปาแล้วฮะเพราะปกติเขาจะยืนซ้อมป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรของเขาไปใช้ชีวิต
พี่เปาฮะ พอไปตรงนั้น ตอนนี้เขาจะไปตามโปเกะละ
ถูกเอ้ยแต่ผมว่าดีเพราะว่าพี่เปาเนี่ยประสบการณ์เยอะเมื่อเช้าเนี่ยผมพูดเลยว่าผมคุยเขา
ครับผม
บอกว่าถ้าเขาชนะเลยอ่ะเขาจะทำตัวลำบาก
ใช่
เอ้ยไหนคุณลองพูดหน่อยสิว่ามันยังไง
คือผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดผมชนะเลยเนี่ยผมจะมีความรู้สึกว่าแผนเปลี่ยนเลยแล้วผมยังปรับตัวไม่ทันผมยังเหมือนยังไม่พร้อมที่จะไปตรงโน้น
แผนต้องเปลี่ยนเลยนะ
ใช่
คือใจผมอะ ตั้งเป้าไว้ที่ Japan Tour
ครับคือเดี๋ยวนะคือชนะปุ๊บนี่ได้
ผมเตรียมตัวไว้ที่ Japan Tour
tour card European เลยนะ
ใช่ด้วยตัวการ European เลยฮะ
ถูกต้องแล้วปัญหาคือเขามีการ์ดของ
Japan เพิ่ง qualify ได้มา
Japan
ครับ
ถูก
ฉันจะทำยังไงล่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมเพราะเขายังไม่พอเขาไม่เตรียมตัวไป
ใช่ครับ
European
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ แต่เขาวางแผนไว้อะคือในปีนี้เขาวางแผนเลยว่าเขาจะเล่นใน Japan Tour
ครับผม
ต้อง
หลักๆใช่ครับ
หลักๆโอ้โหลูกน่ารักเลยนะตอนนี้กำลังน่ารักเลยชื่ออะไรนะ
ครับ น่ารัก
จันเจ้าครับ
จันเจ้าขอข้าวขอแกง
น้องจันเจ้า ครับขอแหวนทองแดง
ให้น้องท่านใส่โอเคว่าไป
พอแล้วครับ
อ่ะ แสดงความยินดีด้วยแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงจะได้พบกันอีกจะได้เปิดมาอัปเดตอุปกรณ์กันอีก
โอเค แล้วผมบอกเลยนะ Club Hunter นี่มนต์ขลังนะเปิดใคร
ครับ ชนะหมด
ชนะหมดแต่เปิดยังไม่เปิดคุณยังนี่เปิดทีหลังแล้วผมบอกเลยอวยพรคุณเลยคุณจะได้แชมป์ Japan Tour
เปิดที่หลัง จะได้แชมป์ ถูกต้อง
ขอบคุณคร
สุดยอดั
บ
ไม่มีปัญหาคุณได้แชมป์แน่นอน
ดีด้วยครับพี่สุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ โอเค
จัสตินทอมัส
ถูกต้อง
แชมป์ CIMB
ถูกต้อง CMB ปีแล้วแชมป์เลย
เปิดปุ๊บได้แชมป์ เจมี่โดนัลสัน Thailand Golf Championship เปิดวันแรกปุ๊บได้แชมป์
เปิดวันแรก ได้แชมป์เลย แล้วก็เดินไปเปิดพัชรโควัตใหม่ได้ไป The Open
ได้ไป The Open นี่เสียดายเปิดโปรเกช้าไปหน่อยไม่งั้นได้แชมป์ไปแล้ว
ใช่ผมเปิดโปรเจกต์ใช้ไปหน่อยโทรแล้วนัดไม่ว่างบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาจริงๆไปเอาที่ญี่ปุ่นโอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาที่ญี่ปุ่นโอเคขอบคุณพี่เก๋มาก ไม่ใช่
ขอชื่อทำไมครับ
โอเค
ไปเอาแชมป์ที่ญี่ปุ่น
โอเค ไปเอาแชมป์ที่ญี่ปุ่นโอเค
ครับผม
โอเคขอบคุณครับพี่เก๋
โอเค
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก๋ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
thank you thank you
Club Hunter ฮะ
ขอบคุณ
thank you
ก็ต้อง
ครับ
โอ้สุดยอด
ขอขอบคุณนะไทยลิส
ครับผมขอขอบคุณไทยฤทธิ์นะ
ใจดีนะ ครับ
ได้ครับผม
ขอขอบคุณอุดมพาณิชย์ฮะ
อุดมพาณิชย์ครับ
ขอบคุณ
แล้วก็ขอขอบคุณปิงนะถ้าปิงอยากจะเข้ารายการเราไม่มีปัญหาเข้าได้เลยฮะ
นี่ฮะ อันนี้หน้ารถ ก็ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะพี่เก๋แบกถุงกอล์ฟกลับบ้านเลยครับ
โอเคครับ
ผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ของโปรเก๋ปิยะสว่างอรุณพรเขาจะนำอุปกรณ์ชุดนี้เดินทางไปแข่งขันใน Japan Tour ต้องมาคอยติดตามผลงานของเขาว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนในปีนี้ ส่วนในช่วงหน้าเราจะพาไปชมภาคต่อของงาน Club Hunter Day ครั้งที่ 2 ไปดูกันครับว่ามีแบรนด์ไหนบ้างที่มาเปิดบูธให้ demo กันอย่างเต็มอิ่ม และพบกันในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game.
สนับสนุนโดย Garmin